ทาน เป็นหนึ่งในการสร้างคุณงามความดีประดับกายใจของบุคคล ทานคือการให้ แบ่งปันเอื้อเฟื้อเสียสละด้วยความเมตตากรุณาสงสาร การให้ทานเป็นการกระทำทางกายที่ก่อให้เกิดพลังงานอย่างหนึ่งที่เรียกว่า พลังดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองอย่างหาที่สุดไม่ได้ การให้ทานไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ให้แรงกายให้ทรัพย์สินทั้งหลายทั้งหมดนี้คือพลังงานแห่งธาตุไฟ เพราะเมื่อมีการกระทำเกิดขึ้นไฟแห่งความดี จะสว่างไสวขึ้นในใจของผู้ให้อย่างเจิดจ้า และพลังงานนี้คือ พลังงานต้นกำเนิดความคิดความสร้างสรรค์ ในการทำกิจกรรมต่างๆของตัวผู้ให้ มิเพียงเท่านั้น พลังงานการให้นี้ยังเป็นแรงดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน ของชีวิตผู้กระทำเช่นกัน ลักษณะการให้ที่ทำให้เกิดพลังงานดึงดูดมากที่สุดคือ การให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยความรู้สึกอยากให้ ให้ด้วยความรู้สึกปรารถนาดีอยากให้พวกเขาพ้นทุกข์ เพราะในสภาวะจิตใจที่ว่างเปล่า ปราศจากความอยากได้ จะเป็นสภาวะจิตใจที่พร้อม รับผลบุญกุศล ซึ่งจะสะท้อนกลับสู่ตัวผู้ให้ได้อย่างเต็มที่ เปรียบเสมือนแก้วน้ำที่ว่างเปล่า พร้อมรับผลบุญยังไม่จำกัดนั่นเอง อย่าให้อุปสรรคใดๆ ไม่ว่าจะเป็นความยากจนความเครียดความเศร้า หรือสิ่งใดๆมาเป็นอุปสรรคในการสร้างพลังดึงดูดความมั่นคงมั่นคงของพวกท่าน เราขอให้พวกท่าน จงเร่งกระทำตั้งแต่บัดนี้ที่ได้ข้อความจากเรา เราคือเทพแห่งความสำเร็จ เราจะประทานความสุข ความมั่นคงมั่นคงให้พวกท่านอย่างไม่จำกัดชนชั้นวรรณะ เราขอให้พวกท่าน จงรักษากายให้มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อใช้ร่างกายของผู้ท่านในการสร้างกุศลสาธารณประโยชน์ และรักษาใจให้เป็นผู้ไม่ตนีทีเหนียว พึงตั้งพรหมวิหารสี่ไว้ในใจให้คงมั่น แล้วเราจะประทานความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้พวกท่าน ด้วยตัวของเราเอง โดยที่พวกท่านไม่ต้องอ้อนวอนขอสิ่งใดๆ พึงระลึกไว้เสมอว่า จงพึงพอใจ ในสิ่งที่มี ใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติ แล้วทุกอย่างจะเป็นของท่านเมื่อจิตใจของท่านรู้จัก พอเพียง และเพียงพอ